กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pubg Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการเติม UC ด้วยบัตร True Money และบัตร One to Call กันนะครับ ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้คือการเติมเงิน UC ในตัวเกมปกตินะครับ อันนี้ผมผูกไว้กับ True Money Wallet นะ และผมก็ผูกไว้กับซิม One to Call เช่นกันนะครับ ต้องเป็นรายเดือนเท่านั้นนะ ถึงจะเติมได้นะครับ แบบอื่นๆก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้ผูกไว้ งั้นเรามาดูการเติม UC อีกวิธีกันเลยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นภาพให้ดูนะครับ ผมไม่สามารถบันทึกมาให้เพื่อนๆดูได้นะครับ อันดับแรกเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนเลยนะครับ และให้เพื่อนๆกดตรงรูป Wallet นะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะ และให้เพื่อนๆกดตรงเงินที่ผมวงไว้ให้ดูนะครับ แล้วเราก็กดไปตรงคำว่าเกมนะครับ แล้วเราก็กดไปตรงรูปฮีโร่สามตัวนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ และจากนั้นก็ให้เราใส่ ไอ ดี ตัวละครของเรานะครับ เมื่อเราใส่ ไอ ดี ตัวละครเสร็จแล้ว มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นบัตรเครดิต อันที่สองเป็นบัตร เอ็ม Pay นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรธนาคารต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Pay by Mobile นะครับ สำหรับคนที่ใช้ซิมรายเดือนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น True Money Wallet นะครับ สังเกตว่ามันจะบวกให้ทุกอันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น Razer Gold Pin นะครับ และเติมด้วยบัตรเติมเงิน วันทูคอล นะครับ สำหรับคนไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีซิมรายเดือน ไม่มี True Money Wallet สามารถเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ซื้อบัตรเติมเงินมาเติมเอานะครับ และนี่เติมด้วยบัตรเติมเงิน True Money นะครับ และที่ผมเติมบ่อยๆจะมีอยู่แค่สองอันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ